สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสกุลครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม สวัสดีอยู่ที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับ นะครับบรรยากาศดีครับเมื่อนี้ครับ ฝนบ่ตกครับผมอ่านะครับนี่แหละครับ บรรยากาศที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์ราวช่วงว่างการว่างงานนะครับ ช่วงนี้ก็ทีมงานกะ เช่นเก่าเช่นเคยครับกะซ่อมแซม อ่าแต่ละหน่วย นะครับ ว่าสิเป็นรถเครื่องเสียงเวทีนะครับ ที่มัน หักพังเขาก็ซ่อมเนาะครับเนาะอ่า นี่ครับสำหรับ ทีมงานออนทัวร์สอง จำวงแสงทองฟินแลนด์ก็ยังบ่ทันมีงานนะครับเด้อเพิ่นเอ้ยวันที่สิบแปดนะครับไล่ กลุ่มปิดนาริตาไล่ครับวันเกิดน้องนาริตาเนาะครับเนาะนี่ครับเดี๋ยวขนฉากลงเพราะว่าเอาเครื่อง เอาเสียงกลางมาสอมมาเช็ค ระบบครับผมนี่ แล้วก็บางส่วนทีมงานก็ออกเดินทางนะครับออนทัวร์สี่เดินทางไปที่ ร้อยเอ็ดนะครับเนาะ อ่าไปลงให้นุจรีคุณทริกมืออื่นพุ่นละเหมือนงานต่อไปก่อนเนาะครับเนาะ เฮ้นี่ครับ นี่ครับบางหน่วยก็เอาตู้ลำโพงลงสอมเนาะครับเนาะ นี่ รถแห่เขาก็ เรียบร้อยตะวันติดระบบไฟสิครับนะประดับแสงสี บนรถยนต์เออ โดยช่างทีมงาน บนสายสารนี่นะครับเออ ใช้ช่างอะไรนะครับ สามารถเอางานได้แต่ว่าเพิ่นติดระบบไฟใส่สื่อเพื่อความสวยงาม อ่านี่ครับ นะครับฝากไว้นะครับสำหรับอุบลสายซาวรถแห่ครับรถแห่หน่วยใหญ่นะครับ ติดระบบไฟ เออนะครับส่วนอาจารย์ขาวหาเก็บอย่างกะเก็บขวดเก็บขยะออกนะครับอ่า อินโดนีเซียหน่อยก็มีนะครับเด้อ เวทีเครื่องเสียงรถแห่รถ แห่ใหญ่แห่เล็กนะครับภาพยนตร์จอเล็กจอใหญ่นะครับ ระบบฟิล์มระบบดิจิตอลครับ รถติดเครื่องเสียงสิบสองล้อก็มีครับ ไปเฉพาะเครื่องเสียงก็มีครับทีมงานอุบลสายซาว นะครับ เครื่องปั่นไฟมันนี่ก็มีเบิดครับจอ แอล อี ดี ก็มี เอ่อโค้งทัดนางร้านมีหมดครับผม เออ นี่ครับทีมงานก็มี ไป ที่พัก ทีมงานก็มีครับห้องครัวก็มีให้ หุงหาอาหารกินครับนะครับ นะครับทีมงานไหลเขาอู้กะนี่ครับเช็คระบบ รถระบบเครื่องเสียงเจ้าของครับ เอ่อยังบดีกับสอมนะครับเด้อเนี่ย นี่เป็นระบบทีมงานอุบลสายซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับ อันนี้โมแม่น้ำฝนครับอันนี้น้ำด่างรถครับผม ด่างรถก็มมีหมองไหลก็ไหลอยู่หมองนี้แหละครับก็ท่วมไป แน่นไปน้ำครับ นะครับภาพบรรยากาศ ที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์เราช่วงนี้ ปีว่าท่านว่าท่านอายุบ่ค่อยได้อยู่โกดังครับเฮาบ่ท่านนั้น มีเวลาเช็คระบบเสียงอ่า จูนหน่วยนั่นจูนชุดนี้นะครับเปิดวง เปิดยังเนี่ยครับเดี๋ยวลูกพี่กำลังไปหารอซื้อ นะครับอุปกรณ์ ใส่เวทีเครื่องเสียงนี่แหละครับใส่ลำโพงแน่นะครับ นะครับฝากไว้ไหมครับนี่ อุบลสายัณต์ซาวด์รถติดเครื่องเสียงระบบไฮดรอลิกสิบสองล้อนะครับ ยังบ่ทันมีวงประจำไปกับนกยุงทองนี่หมายความว่ายังบ่ทันประจำครับคือไปมีงานก็ไปครับว่างก็ ไปมีงานก็จ้างอะไรครับผม นี่ที่ให้ระบบเครื่องเสียงอย่างเดียวครับ ไฟแสงสีเสียงบ่มีครับเวทีบ่มี เวทีก็จ้างคนอื่นก็ได้ครับ นี่ครับจอหนังรถรถหนังหน่อยครับคันนี้น้อยนะครับจอหนัง ครับฝนก็จะเริ่มหายไปแล้วครับนี่ อ่ะ กับบ่มีแล้วฝน หาการหางานเริ่มสิเข้าหน้าหนาวแล้ว อ้าว นะครับแพรวพราวแสงทองกับมี เด่นทั้งหลายน้องหมู่นี่ วันนี้วันที่สิบสามนะครับมันเสียสิบสองสิบสาม อ่า ครับบริบริไปในผับใน บาร์บริใส่เวทีเครื่องเสียงครับผม สิใส่เวทีเครื่องเสียงก็คือวันที่ยี่สิบพุ่นนะครับกับวันที่สิบแปดนี่กับเวทีไหลซื่อๆครับอยู่ที่บ้านพักแสงทองฟินแลนด์งานวันเกิดของน้องนาริตะนะครับอ่า ครับไปประธานข่าวประธานข่าวกลุ่มกับเฝ้าเขานะครับเด้อสำหรับงานวันเกิด ของน้องนาริตะครับวันที่สิบแปดนะครับเพิ่นสิได้น้องนาริตะเกิดวันที่สิบเก้าเนาะครับเพิ่นเหตุความวันที่สิบแปดวันสิบเก้าก็ใส่เครื่องเวทีเครื่องเสียงเดินทางไปที่พุ่นน่ะบางประกงครับ อ่าลงสีนะครับเนาะนี่ นี่ชมเครื่องเสียงเรามีเยอะแยะมากมาย หลายยี่ห้อหลาย แบรนด์เนาะครับเนาะเออ แบรนด์ไร เอินใส่เอินหากันนะครับสำหรับทีมงานอุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดหนึ่งรถแห่ครับ ติดไฟ ติดระบบไฟครับมา โอ้ติดแอร์เฮ็ดพร้อมเฮ็ดแอร์งานติดแอร์ทำงานด้วยโอ้แน่นอนนี่ดี เอา อ่าเจ้าเจ้ากันไปนะครับย่ำบ้าง ซอยกันเฮ็ดซอยกันทำ นี่เขาเรียกทีมงานนี่ส่วนอาจารย์ขาวกับอาจารย์ บอดกับพากันเก็บขยะครับเก็บขวดเก็บบริเก็บไว้ขายครับเอ่อพอได้เงินซื้อกับข้าวกับน้ำอาหารเอ้นี่เก็บไว้ก็มีรถมาซื้อนะครับเนาะ เออ นี่ครับ น้องน้อยก็นี่นะครับหาลำโพงเอายังมาซ่อมแซมนี่นะครับ มองไหนบ่ดีก็ซ่อมบ่ได้บ่ ซ่อมบ่ได้ก็กองชมพูอยู่พุ่นบางซื้อไม้ไว้นี่ครับลูกพี่ นี่นะครับโอ้ หลายชนิดหลายแนว ฮะ ฝากไว้ด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม สำหรับเวทีเครื่องเสียงอุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับผม เอ่อเวทีเล็กเวทีใหญ่เวทีกลางมีหมดครับ มีทั้งรถแห่ นี่โค้งทัดก็มีให้เซา เครื่องปั่นไฟก็มีให้เซา นี่นะครับ ที่นี่มีครบวงจรหมอดอกหมอรำแดนเซอร์ นะครับ มันก็ขึ้นทั้งรถผู้เดียวเนาะบัดนี้ โอ้ นี่นะครับ นี่ครับ บางตาเนี่ยมีบางไม้กอกไป สามสี่ขั้นนะครับ ออกงาน ออนตัวซีครับ ส่วนทั้งพ่นไส้ รอยเอ็ดผมแล้วครับเด้อนี่นะครับพาชมบรรยากาศ ที่กูดังเฮาช่วงนี้ เงียบเหงาแหน่จักหน่อยเพราะว่า ท่านประธานสายัณต์ ทองสวัสดิ์บ่อยู่ครับไปหาสื่อของเสืออะไร ใส่ ระบบเครื่องเสียงครับผมอ่า ฮะขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ